สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ วันนี้ได้ต้นไม้ที่ ตามหามานาน ได้เข้ามาไว้ในครอบครองนะคะเพื่อนๆคะฟิโลเดนดรอนบราซิล หรือพลูบราซิล หรือพลูเรือนแก้ว ดูนะคะ ความโดดเด่นของลายด่างของใบเขา เป็นต้นไม้ที่ในตระกูลฟิโลเดนดรอนที่เลี้ยงง่าย ให้ใบด่างสวย ในต้นเดียว มีหลายลักษณะด่างนะคะบางใบก็จะไม่ด่าง ใบออกมาด่างไม่เหมือนกันนะคะนี่คือเสน่ห์ของ ฟิโลเดนดรอนบราซิล กำลังแตกกอสวยเชียวค่ะ ด่างสวย เครือนี้ก็จะออกมาเป็นใบด่าง เวลาด่างเครือเขาก็จะออกด่างด้วยนะคะเพื่อนๆคะดูนะคะ ส่วนอีกเครือนี้ ในต้นเดียวกัน ใบไม่ด่าง เครือก็ไม่ด่างนะคะเครือก็ออกมาเขียว วิธีการขยายพันธุ์ ก็คือ การตัดแบบนี้นะคะ ตัดให้มีข้อที่มีรากอากาศ ตรงส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ ยึดเกาะกับวัสดุปลูก แล้วก็แตกยอดอ่อนใหม่ขึ้นมา เราจะตัดเฉพาะให้เหลือให้เป็นเฉพาะข้อแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วก็เอาไป วางในวัสดุปลูก วางไว้ในที่ร่มรำไร เหมือนการขยายพันธุ์ฟิโลเดนดรอนสายพันธุ์อื่นๆทั่วไปเหมือนกันค่ะเพื่อนๆค่ะปลูกเลี้ยงง่าย แล้วก็ วัสดุปลูก ก็จะใช้เป็นขุยมะพร้าวสับเป็นหลัก แล้วก็ เป็นปุ๋ย Lunee ปลูก ฟิโลเดนดรอนสายพันธุ์เขียวมรกตนะคะ ผสมดินผสมปุ๋ยขี้วัวแล้วก็ ใบก้ามปูลงไป งามมากค่ะ ผสมในอัตราส่วน1:1:1นะคะก็คือกากมะพร้าวสับ ปุ๋ยขี้วัว แล้วก็ใบก้ามปู ผสมแล้วก็ปลูก ตอนนี้กำลังงามค่ะเพื่อนๆคะเดี๋ยวอีกสักหน่อยจะรีวิวให้ดู วางไว้ในที่ร่มรำไร ปลูกใส่กระถางแล้วก็ให้เขาห้อยลงมา ปลูกได้หลายรูปแบบนะคะ ถ้าเราต้องการให้เขาใบใหญ่ โชว์ลายใบสวย ก็คือปลูกในวัสดุปลูกที่มีเสา ให้เขาเกาะหรือปลูก ข้างต้นไม้ให้เขาเกาะ หรือปลูกข้างผนังให้เขาเกาะ เขาเกาะผนัง กับต้นไม้เขาจะให้ ใบใหญ่สวย เป็นลักษณะถิ่นกำเนิดดั้งเดิมของเขา เขาเป็นไม้ เลื้อยอาศัย หรือ ปลูกไว้ในบ้านให้เขาช่วยฟอกอากาศก็จะเป็น ปลูกในน้ำ ชำในน้ำได้เลยค่ะ ชำในแก้วน้ำได้เลย เดี๋ยววันหลังจะมาพาวิธีทำชำในแก้วนะคะเพื่อนๆคะ ดูความโดดเด่นของลายใบเขานะคะ ปลูกใส่ไม้แขวนปลูกใส่แล้วแขวน ใต้ร่มรำไร ก็สวยเป็นไม้แขวน ก็โดดเด่น ทีนี้ ถ้าเขาโดนแดด 100% ใบเขาจะไหม้ เวลาเราจะวาง ปลูกแล้ววางกระถางของเขาไว้ในบริเวณใต้ร่มไม้ ให้ได้รับแดดแบบไม่ปะทะแดดนะคะ คืออากาศถ่ายเท อย่างรุ่นนี้ก็จะวางใต้ต้นไม้ใต้ต้น ส้มโอทับทิมสยาม แล้วก็อีกมุมนึงก็จะเป็นต้น เหลืองอุไรที่เป็นต้นใหญ่ๆนะคะ ปลูกหน้าบ้าน ก็จะแขวนไม้ประเภทแขวนแล้วก็ ระเบียงข้างบ้าน เป็นไม้ระแนงเหมือนกัน แดดไม่สาดโดยตรง แต่ว่า ได้รับแสงแดดแบบบังจากส่วนอื่นวัสดุอื่น การให้น้ำ ให้วันละครั้ง รุ่นนี้นะคะให้วันละครั้ง ก็เพียงพอค่ะเพื่อนๆค่ะเพราะว่าวัสดุปลูกของเขาก็อุ้มน้ำอยู่เนาะ การระวังก็คือว่า ไม่ให้เขาโดนแดดจัดๆ 100% อยู่ในที่ร่ม ถ้าไม่ได้รับแดดเลยร่มมากเกินไปก็ ใบด่างเขาก็จะไม่ออกนะคะก็จะกลายเป็นใบเขียว นะคะเพื่อนๆค่ะ เรา รู้นิสัยเขารู้วิธีการดูแลให้เขายังไงให้เขาออกใบด่างสวยให้เราได้ชื่นชม เป็นไม้ฟอกอากาศที่ สวย ปลูกแบบเลื้อยก็สวยปลูกแบบให้ห้อยย้อยลงมาก็สวยมีเสน่ห์ พลูบราซิล เป็นไม้ฟอกอากาศ ใบด่าง ฟิโลเดนดรอนบราซิล หรือพลูเรือนแก้วเป็นไม้ชนิดเดียวกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ดูความงามความโดดเด่นของใบเขานะคะใบเป็นรูปหัวใจ สวย ถ้าอยากให้สวยงามสมบูรณ์ใบใหญ่เครือใหญ่ ปลูกแล้วมีที่ให้เขาเลื้อย เขาก็จะใบใหญ่สวย เป็นพืชที่ปลูกเลี้ยงง่ายไม่งอแง ให้ใบสวยเขียวก็สวยด่างก็สวยนะคะเพื่อนๆค่ะ มีสิ่งดีๆมีประโยชน์มาฝากเพื่อนๆทุกวันนะคะ Lunee channel ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปดีๆต่อๆไปของ Lunee channel ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ